สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X คุกกี้มาติเน่ซูซู อร่อยเข้มเต็มรสช็อกโกแลต เมื่อเวลาผ่านไปดูแลตัวเองด้วยแบรนด์ผสมถั่งเช่า Ultimate Film ฟิล์มเซรามิกติดรถยนต์กันร้อนเย็นเร็ว เคลียร์ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ปลาแมคเคอเรลชิ้นโต เนื้อแน่นในซอสมะเขือเทศ ปาปี้อร่อยตัวพ่อ
บรรดาเกมเมอร์นี่ตาตั้งเลยฮะเพราะว่าหลวงพี่เนี่ยท้าตีป้อม อาร์ โอ วี ด้วยตัวเองแล้วเวลาเรียกนะคำศัพท์เนี่ยเป็นพระเลยฮะโยมตีดิตีดิอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เรียกตัวเองว่าอาตมาอีกต่างหากครับ มาพร้อมไหม
เราเป็นกำลังใจให้อาตมาก่อน นึงเจอลูกประคำ โยมมาเซนก้า จัดกันหน่อยอ้าว อาตมาสำรวมเลย สบายสบายนะ เดี๋ยวอาตมาขึ้นไป ด้านบนไปโปรดยัดข้างบนไม่ได้แล้วเวฟมา ลิกเตอร์ ต้า มาจะมา
หลวงพี่ตีป้อมพากเองกับมือนะฮะ
อื้อฮือ เปิดกล้องด้วยนะเนี่ย
เปิดกล้องไลฟ์สดด้วยพากไปเล่นไปด้วยนะฮะแล้วก็เชิญชวนบรรดาโยมท้าทายกันเลยไปตีเลยหรือจะไปตีที่ไหนต่อต้องนัดกันเวลาเขาเล่น อาร์ โอ วี เขาต้องนัดกันตีนะฮะและรอบนี้เนี่ยใครอะหลวงพี่อู๋หลวงพี่อู๋เล่น อาร์ โอ วี เรียกแทนตัวเองว่าอาตมาเรียกเพื่อนๆในเกมว่าโยมฮะเรียกกันแบบนี้หลายคนบอกเฮ้ยแล้วท่านว่างเหรอท่านไม่ไปศึกษาพระไตรปิฎกพระธรรมคำสอนหรือไร
อืม
หลายแต่หลายคนตั้งข้อสังเกตไว้นะฮะโอ้โหข้อความยาวเหยียดเลยสุดท้ายแล้วหลวงพี่อู๋ชี้แจงว่าตัวหลวงพี่เนี่ยชื่อหลวงพี่แต่มิใช่พระสงฆ์องค์เจ้า
อ้าว
อ้าวเฮ้ยทำไมอ่ะไม่ใช่พระฮะแต่อยาก
โอ้โฮ
สี่สิบ